มาจะไปพี่จากใครมองหาทิชชู่หิ้วนะคะ วันนี้นะแม่สี่หิ้วตกชิ้นละ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณพี่รีบกดรีบเก็บในตะกร้าได้เลยนะแม่วันนี้ flash sale ให้จำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ คุณพี่หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมเพิ่มแล้วนะ ใครเข้ามาตอนนี้นะคะ เห็นตะกร้า flash sale แล้วคุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลย ตัวนี้จะเป็นแบบหิ้วค่ะคุณพี่จ๋าจะเป็นแบบดึงเนาะยกให้เลยจ้ะพี่พี่จ๋าอ่าหนึ่งถุงนะคะ มีห้าห่อนะคะ บรรจุแบบว่าเออเยอะมากๆเลยหนึ่งห่อเนี่ยแม่มี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แผ่น เยอะมากคุณพี่รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นถุงส้มในตำนานเป็นทิชชู่นะคะ ถุงส้มในตำนานที่แบบคนใช้กันเยอะมากคนรีวิวกันเยอะมากเรียกว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยค่ะคุณพี่จ๋าตัวนี้นะคะหนึ่งห่อมี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แผ่นนะคะ ตก สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเลยแม่ คุ้มมากเลยนะคะ วันนี้ใครเข้ามาเห็นราคา flash sale นะคะฉ่ำๆแบบนี้รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินได้เลย ใครไม่เห็นตะกร้า flash sale พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลย ตัวนี้หนาสี่ชั้นไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่เป็นขุยแล้วก็หนานุ่มอย่างดีเลยแม่วันนี้ราคาคือคุ้มสุดๆแล้ว ใครไม่ทันรอบนี้นะคะคุณพี่ไปจ่ายราคาเต็มได้เลย สองร้อยสามสิบห้า บาท วันนี้ flash sale ไปเลยจ้ะพี่พี่จ๋าเหลือแค่ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเลยจัดส่งฟรีไหมคะมีคูปองจัดส่งฟรีซ้ายมือบนจ้ะพี่ๆสามารถเก็บคูปองนะคะซ้ายมือบนได้เลย ถ้าไม่เห็นคูปองคุณพี่พิมพ์เข้ามาสอบถามได้นะเดี๋ยวน้องให้แอดมินนะคะ คอยปักย้ำๆเปิดคูปองกันไป วันนี้ flash sale ขึ้นตะกร้าฮอตแล้วจ้าอะใครยังไม่ชำระเงินนะแม่ระวังไม่ทันเพื่อนนะคะ ไปจ่ายราคา สองร้อยสามสิบห้า บาทน้องไม่รู้ด้วยนะ วันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะคะเหลือแค่ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเลยนะ น้องยกห่อยกลังไปให้พี่ๆเลยนะคะ จะได้ไปถึง สี่หิ้วเลย ตัวนี้จะเป็นแบบดึงค่ะหนานุ่มพิเศษ สามารถเช็ดหน้าเช็ดผิวกายได้หมดเลยแม่ เพราะว่าตัวนี้ไม่ผ่านเอ่อไม่มีสารเรืองแสงเนาะแล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ ผลิตจากเนื้อไม้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัยหายห่วงจากพี่ๆสาไร้กังวลแน่นอน สั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ใครชำระเงินแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาบอกได้เลย ถ้าใครอยากได้สินค้าไวๆน้องแนะนำแม่ พิมพ์เข้ามาบอกได้เลยแม่เดี๋ยวแอดมินจะดูแลให้เป็นพิเศษเลยว่าสั่งซื้อแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเตรียมแอดดูแลเป็นพิเศษเลยแม่เตรียมแบบจะส่งออเดอร์ให้พี่ๆเลย วันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง ยี่สิบ ออเดอร์แล้ว แม่ตะกร้าขึ้นฮอตตั้งแต่ขึ้นไลฟ์เลยค่ะ ตอนนี้ออเดอร์ก็คือรันรัวๆเลย ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ คุณพี่รีบกดชำระเงินก่อนได้เลย เมื่องั้นไม่ทันเพื่อนจริงๆนะคะ พี่ๆจ๋ารีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ หรือใครบอกว่าอุ๊ยได้ราคาถูกกว่า สี่สิบเจ็ด บาทไหมแม่ มีใครเก็บคูปองอะไรไปลูกค้าใหม่ค่ะ ใครอยากได้คูปองส่วนลดนะ น้องน้องรบกวนพี่ๆกดติดตามร้านน้องไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเปิดคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้เลยนะจ๊ะ เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะคะ ใครไม่เห็นคูปองพิมพ์เข้ามาบอกได้เลยนะ เดี๋ยวให้แอดมินเปิดคูปองย้ำๆให้เลยแม่ วันนี้คูปองมีจำนวนจำกัด flash sale ก็จำนวนจำกัดสั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายแล้วแม่ วันนี้เป็นแบบดึงสี่หิ้วหนาสี่ชั้นอย่างดีเลยค่ะหนึ่งห่อมีกี่แผ่นคะ มี หนึ่ง พันสองร้อยแปดสิบ แผ่นคุณพี่คะเยอะมากนะคะ ตัวนี้คือเยอะมากเราทำการดึงนะคะแบบมีการแบบพิสูจน์กันมาเรียบร้อยแล้วแม่มี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แผ่นจริงๆนะคะ เอาไปใช้กันได้เพลินๆเลย บ้านไหนมีสมาชิกเยอะนะคะ หรือจะใช้ในสำนักงานน้องแนะนำคุณพี่ยกลังแบบหิ้วไปได้เลยนะคะ วันนี้เหลือแค่ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินระวังไม่ทันเพื่อนนะน้องจะปิดตะกร้าแล้วนะ จะปิดตะกร้าแล้วนะคะพี่ๆจ๋าตอนนี้รีบชำระเงินก่อนได้เลยเดี๋ยวทิ้งไว้แค่แค่ สามสิบ นาทีสุดท้าย สามสิบ วินาทีสุดท้ายพี่ๆจ๋าน้องจะปิดตะกร้าแล้วนะ ไปจ่ายราคาเต็มได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันรอบนี้นะ